สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเข้ามาพบกันอีกแล้วนะครับในช่องของเบนซ์พระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็มีวัตถุมงคลของพระอาจารย์สุบรรณ สิริธโรนะครับ วัดถ้ำผาเกิ้ง รุ่นสร้างศาลานะครับ จะสร้างในปี 2549 ถึง 2550 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญรุ่นประสบการณ์นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรก บล็อกแรกนะครับนิยม ยันชิดนะครับ ยันชิดมีกาก บล็อกแรกนะครับกับบล็อก2ต่างกันตรงไหนนะครับ ต่างกันบริเวณตรง นาคตรงนี้นะครับ นาคตรงนี้จะมีกากนะครับ มีกาก แล้วก็ยันชิดนะครับนี่เป็นบล็อกแรกยันชิดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นบล็อก2จะยันห่างนะครับยันตัวนี้จะไม่ชิดนะครับ ขออนุญาตซูมนะครับนี่ยันตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นบล็อกแรกนะครับบล็อกแรก ยันชิด บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ แต่ถ้ายันห่าง จะงอมาทางนี้นะครับเป็นบล็อก2เหรียญนี้เป็นบล็อกแรกยันชิดนะครับ หลังวงเดือนนะครับแล้วก็ มีกากตรงนี้นะครับมีครับกากตรงนี้นะครับ หลังวงเดือนตรงไหนนะครับหลังวงเดือนก็คือ ด้านหลังเหรียญครับนี่ครับด้านหลังเหรียญ เห็นไหมครับเป็นวงเดือน เป็นวงเดือนนะครับ ก็เลยเรียกว่า บล็อกวงเดือน ยันชิด วิธีพิจารณานะครับจุดจ่ายตังค์นะครับ อันดับแรกนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ สังเกตดูพิมพ์นะครับจดจำใบหน้าจดจำพิมพ์ ตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ อักขระยันติดคมชัดเหรียญไม่บวมนะครับ เหรียญไม่บวม เหรียญไม่บวมนะครับ ด้านหน้าก็จะมีคำว่าพระอาจารย์สุบรรณ สิริธโรนะครับ แล้วก็มียัน รูปพระอาจารย์นะครับนั่งเต็มองค์ อยู่บนนาคนะครับ อยู่บนพญานาค พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ บล็อกนิยมเหรียญนี้นะครับดูตรงไหนนะครับบล็อกนิยม ท่านผู้ชมนะครับสังเกตดูนะครับเส้นคู่รางรถไฟ เหนือหัวพญานาคนะครับ สองเส้นนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับสองเส้นนี้นะครับ แล้วก็ดูตรงเส้นสายฝนตรงนี้นะครับนี่ครับเส้นสายฝน หนึ่งเส้น แล้วก็ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นบล็อกนิยมยันชิดนะครับ บล็อกนิยมยันชิด แล้วก็หลังวงเดือนนะครับ ไม่ต้องลองกล้องก็มองเห็นนี่ครับยันชิดครับเห็นไหมครับยันชิด แล้วก็เส้นคู่นี่ครับนี่ครับเส้นนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับเส้นคู่ตรงหัวนาคตรงนี้นะครับหัวพญานาค นี่ครับเส้นคู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีเส้นสายฝนตรงนี้นะครับติดคมๆนะครับ ก็มีเนื้อเกินนะครับนี่ก็คือวิธีพิจารณา นะครับด้านหน้า ของ เหรียญรุ่นแรกรุ่นสร้างศาลานะครับบล็อกนิยม ด้านล่างก็จะมีคำว่าพระอาจารย์สุบรรณตัวหนังสือคมชัดนะครับ แต่ถ้ามองดูดีๆนะครับพื้นตัวหนังสือนะครับจะเป็นเหมือนฟันเฟืองนะครับเห็นไหมครับ เป็นเหมือนฟันเฟืองนะครับเป็นเหมือนฟันเฟือง ต่อไปครับด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับก็จะมียัน ครับก็จะมียันพระอาจารย์ แล้วก็มีคำว่าวัดถ้ำผาเกิ้งรุ่นสร้างศาลานะครับ เห็นไหมครับวงเดือนนี่ก็คือวงเดือนนะครับ ตามพื้นเหรียญนี่ครับจะมีเป็นวงเดือน ก็เลยเรียกว่าบล็อกวงเดือนนะครับ มีเลขหนึ่งไทย รูเจาะปิ้นตั้งเป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับปิ้นตั้งเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับเห็นวงเดือนไหมครับ นี่คือบล็อกวงเดือนนะครับ สุดท้ายนะครับถ้าเหรียญเปื่อยๆแบบนี้นะครับถ้าเหรียญเปื่อยๆแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ ดูที่ตัวตัดนะครับ ฝั่งทาง ซ้ายของพระอาจารย์นะครับ ของเหรียญ ตัวตัดต้องเป็นแบบนี้นะครับตัดฉีกแบบนี้นะครับ ตัดฉีก นี่นะครับนี่คือตัวตัดนะครับตัดฉีก ด้านล่างครับ แบบนี้นะครับจดจำให้แม่นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้จะมีคราบเขียวนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังมองเห็นตัวตัดฉีกนะครับนี่ครับตัวตัด นะครับ นี่ก็คือวิธีพิจารณาเหรียญนะครับรุ่นแรกรุ่นสร้างศาลาพระอาจารย์สุบรรณสิริธโรนะครับวัดถ้ำผาเกิ้ง รุ่นสร้างศาลาจังหวัดขอนแก่นนะครับ ราคาเล่นหานะครับก็อยู่ที่ผู้เช่าผู้ขายตกลงกันนะครับพระเครื่องไม่มีราคากลาง สุดท้ายนะครับใครมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ ID Line วสัน567นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาได้ที่ ID Line วสัน567นะครับหรือโทรมาสอบถามเบอร์โทรได้ที่เบอร์โทร 0638236450นะครับยินดีรับเช่าแล้วก็ให้เช่าวัตถุมงคลนะครับ สุดท้ายนะครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ